ตื่นตอนเช้าให้อธิษฐานกันก่อน ให้พระเจ้าประทานพระพรในวัน
แม่สาย kids อธิษฐาน
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนในวันอาทิตย์ที่ 20 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 ขอขอบพระคุณพระเจ้าที่เราได้มาร่วมใจกันอธิษฐานผ่านพระธรรม กาลาเทียบทที่ 6 ข้อที่ 9 มีใจความดังนี้ อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้ว เราก็จะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควร ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระเจ้าในเช้านี้ ที่หนุนใจให้เราที่จะไม่เมื่อยล้าในการทำดี ที่จะไม่เมื่อยล้าในการอ่านพระคำของพระเจ้า ที่จะไม่เมื่อยล้าในการนมัสการพระเจ้า ที่จะไม่เมื่อยล้าในการเฝ้าเดี่ยว ที่จะไม่เมื่อยล้าในการ อธิษฐานกับพระเจ้าในทุกๆวัน ขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราเสริมกำลังเราทุกๆคน ที่เราได้รับกำลังเรี่ยวแรงที่มาจากพระเจ้า เมื่อเราลงทุน ใช้เวลากับพระเจ้า พระเจ้าจะประทานสิ่งที่จำเป็นให้กับเราทุกๆคน ขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราในตลอดทั้งวันนี้ ที่เราเองจะตั้งใจ นมัสการพระเจ้า ที่เราเองจะ ไม่ชวนเพื่อนคุยในเวลาที่นมัสการพระเจ้า ในเวลาที่เราเรียนพระคำของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราไม่ว่าอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่โรงเรียนอยู่ที่ไหนก็ตาม ที่เราจะไม่เมื่อยล้าในการทำดี อยู่ที่ไหนก็ตามที่เราจะช่วยเหลือผู้อื่น ด้วย ความเต็มใจด้วยความยินดี ขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังเด็กๆอย่างเราทุกคน ที่เราเองจะร่วมรับใช้พระเจ้าด้วยกัน ที่เราเองจะมีหัวใจที่ รับใช้ผู้อื่น รับใช้ซึ่งกันและกันด้วยใจยินดี ขอพระเจ้าเสริมกำลังอวยพระพรตลอดทั้งวันนี้ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหน มีความปลอดภัยที่มาจากพระองค์ ขอขอบพระคุณพระเจ้าร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน